บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเก้า ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า Narongchai Kheawkhum ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเรสุ ตราคัจฉนตุ เทวตา สัทธัมมัง มุราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สัคเคกาเมจโรเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะคาเม ตะรุวะนาคาเน เคหะวัตถุ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา จาราธราเวสเม ยาคาคมนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อายัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภะทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัพพะเสนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสัมธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัพพะเสนะ โสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัพพะเสนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตถายะสัพพะปะริณังปุเรตวาปะริปิสปาปะโตสัพโพธิพุทธมังเอเตนะสัพพะเสนะมโหตุสัพโพปะตวามหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพะปะริณังปุเรตวาปะริสปาปะโตสัมโพธิพุทธมังเอเตนะสัพพะเสนะมโหตุสัพโพปะตวามหาการุณิโกนาโถ สุขายะสัพพะปะริณังปุเรตวาปะริปิสปาปะโตสัมโพธิพุทธมังเอเตนะสัพพะเสนะมโหตุสัพโพปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมัยภควาสักเกสุวิหารติกเวรวัตุสมิมหาวเนมาตาภิกขุสังเกทัสสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตปิสเปสเตหิสัพเพเหวะ อารันเตหิทัสสหิโลกาตุหิเทวตาเยปุยิทัสสนิปริสังโหติภควันตังสนายภิกขุสังฆัญจาอาระโคจตุนังสุทาวาสักไกกานังเทวานังเอตสังโหเสยังโคภควาสักเกสุวิหารติกเวรวัตุสมิมหาเนมาตาภิกขุสังเกทัสสติง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปริสาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะยันวนะมะยังปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะวสกิตวาภคโตสันติเกปเจคาถาปเสยมาติ อาระโหตาเทวตาสยสยถาปีนามะภรวะปริโสสัมมจตังวาปหังปัสสระยะปริสตังวาปหังสัมมเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภคโตปุระโตปาตุรังสุอรโคตาเทวตาภควาตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาตังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาวคโตสติเกอิมังกรภาสิมหาสมโยปวรัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังคันติอาโคปราเทวตาภโตสติเก อิมังคดังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตันนิกเหตวาอินทริยานิลาคันติปริตาติ อาตโคปราเทวตาภคโตสติเกอิมังคดังภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริคังเอนะคีลังโอหันจัปเมชาเตจารันติสุตตาวิมาลาจักขุมตาสุตันตาสุนังหติ อาทโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังกปาสิเยเกจิพุทังสตาเสนะเตกมิสันติอปายภูมิปหายมนุสังเตหังเทวกายังปะริปูเรสันติติ อาตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภูยนะภิกขเวทัสสะโสโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุตินมัตตานังอาโตสัมมาปตาเตสัมเปภวตานังเอตปรมาเยวะ สันนิปริตาเหสุเสยถาปิไมไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานา อนาคตมัทธนังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมเปภควตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิริยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุทาสาสะสุตกังมณิสกโรธาปาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภคโตปัจจตสุภควาเอตระโวจะสิโลกมนุกัสสามิยตภูมาตทัสสตาเยติตาคิริขพลังบิสตาสมัยตาปุตุสีหาวสาลีลา โลมหังสาพิสัมพโนโอทาตมสาสุทธาวิปัสสันนบลาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาเวลพัทเวตโตอามันจยิสตาสาวเกสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิหนาถภิกโวเตจะอาตัปปะมะกรงสุตวาวัฏสสนัง อมนุสานัสนังอเปเกสตมัตถคงสหัสสังอัฏฐสสเรงสตังเอเกสสนังอมนุสานัมมัตถสงอเปเกนันนมัตถคงทิสาสัพพาพุทธหงตัญจตปังปิญญายาววะกิตวานะจุกมาตโตอมันยิสัตถา สาวเกสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวชานาถภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตะสหัสสาวายขา คุมมากเวลทวาอิทิปโรจุมันโตวันวันโตยะสติโนมรปนาภิกโมมิกุนังตปริงวันนางชะสหัสเหมวรายขานานาตวนิโน อิทิมันโตจุมันโตวันวันโตยะสติโนมรปนาภิกโมมิกุนังตปริงวันนาง สาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวนิโนอิทิปโตจุมันโตวันวันโตยะสติโนมรปนาภิกโมมิกุนังตปริงวันนางอิเตเตโสรสหัสสายขานานาตวนิโน อิทิมันโตจุมันโตวันวันโตยะสติโนมรปนาภิกโมมิกุนังตปริงวันนางเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตจุมันโต วันนวันโตยะสติโนมรปนาภิกโมมิกุนังตปริงวนังกุมพิโลราชะไคโกเวปุลสติเปสนังปิญโยนังสัตตะสังยะขานังพยิรุปสติกุมพิโลราชะไคโกโสปากัสสปริงวนังปุริมันติสังราชาทัสสะโสปัสสะติกันทัพพานังอธิปติมาราชาเชสโตพุทธปริตามะโวอินทมานังอินทมานัมหาปะระอิทิปโนจุมันโตวันวันโตยะสติโนมรปนาภิกโมมิกุนังตปริงวนัง ทักขินันจัตสังราชาวิรุณโหตปปัสสะสติกุมพันดานังอธิปติมหาราชายะสติโสพุทธปริสาภาโวอินทมานามหาบาลาอิทิปโนจุมันโตวันวันโต ยะสัสสิโนมรปนาภิกามุมิกุนังตปิติวันนางปัจจมันจัตสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมาราชายะสัสสิโสพุทธปริสาภาโวอินทมานามหาบาลาอิทิปโนจุมันโตวันวันโต ยะสัสสิโนมรปนาภิกามุมิกุนังตปิติวันนางอุตรัญจสังราชากุเวโรตปัสสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสพุทธปริสาภาโวอินทมานามหาบาลาอิทิปโนจุมันโตวันวันโต ยะสัสสิโนมรปนาภิกโมมิกุนังตปริงวานังโพริมาทิสังสัทโธทัคเนนวรุณโกปัจฉิเมนวรุปโก กูเวโรตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตโรทิสาทัสันตมนาอัทังสุวาเนขปะทะเว เตสังมานาเวโนทาสาอาคูปัญจติกจทามายาคุเคนถุเวเคนถุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนคัมมะเสโตจักินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตธรรมาจาริจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนตโปอาคูปัญจสิโกเตวัตถิมปโรสุวัจสา เอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมทมานาภิกามมิกุนังสปติงวานัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะรัสสตระอาคูปายาคาสหยรุพิยามุนาทตทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคัสปติงวานังเยนะคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเสวนาปัชชปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังพยันตทานาคราชานามาสิสุปนาโตเขมกสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปยันตานาคาสุปันนาสนกมังสุพุทธังชิตาจระหัตเถนะ อะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสติอิทิมันโตยะสสิโนกาลกาจาภสมาอสุราเทธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิตจะภาระโทปจิสหสันตะปริปตานังสพเพเวโลจนามกาสันในหิเทวาปริเสนังราหุปัตตุปะขมังสมโยธาธิปันเตปิกุณังสมิติวานัง อาโปจัตเทวาปริวิจัตเตโชวายโยจะคานุวรุณาภุนาเทวาโสโมจะยะสาหะ เมตตากรุณากายุกาอาคูเทวายะสติโนทัตเตเตทากายสัพเพนานาตวนิโน อิทิมโนชิมันโตวันวันโตยะสติโนมรปนาภิกโมภิกุณังสมิติวนังเวนทูจัตเทวาสาลีจะอาสมาจัทุเวยมาจันทสุภสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุเรสุภสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานัคตานิปุรกิตวาอาคูปันทวรหกาวสุนังวาสวเสโถสโกปาคาปรินโตทัตเตเตทากายสัพเพนานาตวนิโนอิทิมโนชิมันโตวันวันโต ยะสติโนมรปนาภิกโมภิกุณังสมิติวนัง อาทาโคซาโพเทวาชะละมะคิสิขาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมาบุพานิวา นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาเชเนสกาสุเลยยรัชตาอาคูอาคูวาสเวเนสิโนทัตเตเตสทากายเยสเพนานาตวนิโนอิทิปโตจุมันโตวันนมันโต ยะสติโนมรมนาภิกโมภิกุนังสติงวนังสมานามหาสมานามนุสา มนุสุตตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทคูรโยเทวาเยเจโลหิตวัสสิโนปรคามมหาปรคาอาคูเทวายะสติโน ทัตเตเตสทากายสเพนันตวันโนอิทิปโตจุมันโตวันมันโตยะสติโนมรมนาภิกโมภิกุนังสติงวนังสุกากรุมาอรุณาอาคูเวกานาสาสหโอราตะไกหาปะโมคาอาคูเทวาวิจักนาตถามัตตาหารัคชามิสกาจะยะสติโนสาทานายังอาคาปจุโนโยทิสาวิสติสเตเตสทากายสเพนะตัตว วันนี้หน่อยที่พระรอยมันโตวันวันโตยะสัจโนมรมนาภิกโมมิกุนังสมิติวนังเคมิยาตุตายามากันทกาจะยะสัจโนสัมพิตการามะเจตาจตินมาจัสวา นิมมานรสโนอาคูอาทโคปรินิมิตาทัสเตเตทากายสเพนะตริโน อิทิปโรชมันโตวันวันโตยะสัจโนมรมนาภิกโมมิกุนังสมิติวนังสันเตเตเทวนิกายสเพนะนาตวนิโน นามันวายนะขจุงเยจันเดชสาสาปวุฒาชาติมกิลังโอคตินามัสลวังตะเกโมคาตลังนาคังจันทังวะเสตสิตัง สุภัมมาปรวัตโตจะพุทธอิทิปโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคัสสปติวนัง สหัสสะพมโลกานามาภมาปฏิตติอุปปันโนสติมันโตพิสมากายโยยะสสิโตทัสเสตะอิสระอาภูปัจเจกสวัติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพภิกิเนสินเทเทเวสพมะเกมานะเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถคาถะปนถะราเคนะพันนวมัทุโวสมันตามไม่วาเรธรรมโมพุจิตะโกติทังอิติตธรรมเสโน กันหาเสนะอเปสยิปนินาตมหันจะสลังกตวานเพลวังยถาปวุสโกเมโคจานิยันโตสวิสโกตถาโสภยุทธวัติสังกุโตแสงวเสตันจะสัพเพงอปิญญายะวะวะกิตวานะจักุมาสโตมจิสัตถาสาวกเกสเนระเตมนะเสนาอภิกันตาเตวิชตาภิกขโว เตจะอาตัปปะมักกะลงจตุวาพุทธศาสนังวีตลาเกหิปะกมงเนสังโลมมัมปิสยุงสัพเพ วิจิตะสังคามาพยติตายสสิโนโมทันติสหปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนตยตัมมิกาเตชะ ประสิทธิปสิเทวานารายพระเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุเตชยชัยธารณิธรณี อุณทิอุณทินาทินาทิชัยชัยละคนละตนละนิสัยนิไลเสนาเมลุ ราชาผลนรชีชัยชัยคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีเปชันบุรการิชัยชัยทุมิตาโลคีชัยชัยเสงคีสุทธานะมุขทาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจำปาทินาคกุตคันตกชัยชัย คันชคนนัตลงสุขรับผู้ชงสีหาปคีปาชัยชัยวรุณมุขยาตา ชิตาชิตาเสนาลีปุนะสุทธินรดีชัยชัยสุขสุขชีวิชัยชัยธรณีตเรสทาชยาสุชยาชัยชัยธรณีตเรสตินสทาชัยชัยมังคลากันจปมะเขชัยชัยวรุณยเขชัยชัยรักเสสุรพุทธเตชะชัยชัยปอมเมนคณาชัยชัย ราชาธิราชชัยชัยชัยปริเวนสัพพังชัยชัยอรหันตาปเตกุตสาวังชัยชัยมเหสโลหรุนเทวาชัยชัยพมมาสุรโคชัยชัยนาโควิโรโลโกวิโรปโคจันทิมาลวิอินโทจเวนโตโยจักุเวโรวโรปิจะอัคคีวายโยปัจจุนโหกุมาโล ทัตตะรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรโมวนุเตชยธรรมโมจสังโฆจาทัสสะปโรชยกังเอเตนะชยเจเจนะชยสิปนุเตเอเตนะปุเตเจนะ มนุเตชมังคลังชโยปิพุทธสันติปโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยโอโคสยมโพธิปันเตปโมเนตาสิเรธา พมมคณาเมสโนชโยปิพุทธสันติปโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยโอโคสยมโพธิปันเตปโมเนตาชยรัตถาอินทคณาเมสโนชโยปิพุทธสันติปโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยโอโคสยมโพธิปันเตปโมเนตาชยรัตถาเทวคานาเมสโนชโยปิพุทธสันติปโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยโอโคสยมโพธิปันเตปโมเนตา ชยรัตถาสุปนัคนาเมสโนชโยปิพุทธสันติมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยโอโคสยมโพธิปันเตปโมเนตาชยรัตถานาคคนาเมสโนชโยปิพุทธสัสสิมโตยมรัสสะจปิมโตปราชโยโอโคสยมโพธิปันเตปโมเนตาชยรัตถาสัพพมะคนาเมสโนสยันโตปริยมเนสักยานังนันทวัฒโนเอวังตวังวิริโยโหหิชยสุเชมังคะเลอปราชิตปนังเกสีเสปทาวิปุกะเลอภิเสเกตพุทธนังอปโตมรติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุโหติตังสุขโนสุมุโหโตจะชุสุติธรรมพรหมเจสุปะเกนังกายกัมมังวาจากัมมังปะเกนังปะเกนังมะกันมโนกัมมังมติเต ปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานะละปันตันเตปะทักขิเนเตอัตถาสุขิตาประทาสเนโลกาสุตาโหทัสหสัพเพยติภิ สุนันตุปนโตเยเทวาสมิทาเนติกตาทีกายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพทาตานังรักขันตุชินะสัสนัง ยากาจิปนาเตสังสพเพปูเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปวัสสันตุวสังวัสสา วลหากาโลกาจุปตวาเตสังทิวาราจุสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยภควาสาวัติยเวหรติเชตวันเนอนาถปิณฑิกสะราเมตระโคภควาภิกขวมันเตสิภิกขวติปทันเตติเตภิกขุวกโตปัจจโตสุงภควาเอตระโวจะอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมเทปตาธรรมเทปตาสัพเพ สังขารานิจจติสังกตาโตปิสัมพุจติเมติอภิสเมติสัมพุจติวาปิสเมตวะอาจิกติเทเตติปัญญาเปติปัตตเปติ วิวารติวิจิอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกอนิจจติอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทวาตถาคตานังนิจจวาสาตาตุธรรมเทสตาธรรมเทปตา สัพเพสังขาราทุกขติสังกตาโตปิสัมพุจติปิสเมติสัมพุจติวาปิสเมตวะอาจิกติเทเตติปัญญาเปติปัตตเปติ วิวารติวิจตุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอุปาทวาตถาคตานังทิตาวาสาตาตุธรรมเทสตาธรรมเทปตา สัพเพธัมมานัตตาติสังคตาโตปิสัมพุจติเมติเมติสัมพุจติวาปิติเมตวะอาจิกติเทติติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิจตุตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมโมจะภควาตมนาเตภิกขุวโตปาติตังวินันตุนติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวาขเมยยะนปติกังเกอนาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยแต่เพื่อห่วงวงจึงถึงยังไม่มาถึงทัตถิธรรมยันตัง อัปปนัญจนาตังอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันยันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังตังสังกุปังตังวิทามนุปโลเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคลอนแคลนกังวลเพราะพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิตมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการมาเป็นสมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรัตตมรันตังตังเวปัตเตกระโตติสันโตอติคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งเป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยืนอวสังมยังมริตปังอนาพึงจะตายเป็นแท้มรณะประโยชน์สานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นของไม่มีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาพุทธตาสังเวชอยังกายโยอจรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในเปตวิญญาโน ขันปัสสตวิญญาณชุดโทนเขาทิ้งเสียงแล้วนิเรนติจากรองทับตะเพงซึ่งแผ่นดินกระลิงกำลังอีว่าประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปตโมตุโกความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสัตตามปรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจัมะเร็งสเลที่ตายและและกำลังจะตายแต่เทวะมะเร็สามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาสมิทธานิกติตาทีคายุกตาหนตุสุขตาหนตุ สัทธาโหตุสุขตาโหตุทุกขปมจตุมาตาปิตาสุขตาโหตุทุกขปมจตุสพเพยติกาสุขตาโหตุทุกขปมจตุสพเพยติกาสุขตาโหตุทุกขปมจตุสพเพปิสาสพเพยคาสพเพเปตาสุขตาโหตุทุกขปมจตุสพเพอาจารยุปชายะสุขตาโหตุทุกขปมจตุสพเพนักขตาสุขตาโหตุทุกขปมจตุสพเพเทวาสุขตาโหตุทุกขปมจตุสพเพสามตินันสิปจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพระสโตอาคันติมายะติภควานะโมพระสโตอาคันติมายะติภควานะโมพระสโต อาคันติมายะติภควาปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปกเรโพธิกเรจาหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสติงกรนเตตวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาสปิโกสารามิกาทานปฏิอุปาสกากามาจเตสานิขมาสลา สัปปานภูตาสุกตาพระวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยาในกันธรรมะวรังปจิตเตสัพเพปิทุกขสักรังตุสังขยัง สาตุจรังจรังธรรมโมธรรมัตตราจปุกลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระกรุสัตตโมสพเพปิธัมมะจเรโนพุทธิสัมมาปุริยมะธัมเมอริยปเวทิเทปสนาโหตุสัพเพปิปันโนพุทธเนสัมมาทารังภพชันโตกาเลเทโวภวสตุ พุทธิภาวายะสัตตานังสพิธานเนตเมทนิมาตาปิตาจัตระชังนิจังรักขันตุปุตกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุดโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขปจปตาจนิพิยโสกปตาจนิโสกังโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภะตังปุเตตมะตังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปติจิยาทานังทัตันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิทาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสมังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธานุภาวนะสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพธัมมานุภาวนะสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพเพเทวตาสัพพสังฆานุภาวนะสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตชนะรักขันมัทธามิสัพพโสตพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลัง อาหันตานันตเตชนะรักขันมัทธามิสัพพโสตเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตชนะรักขันมัทธามิสัพพโสตเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตชนะรักขันมัทธามิสัพพโสตเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตชนะรักขันมัทธามิสัพพโสตเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลัง อรหันตานันตเตชนะรักขันมัทธามิสัพพโสตเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตชนะรักขันมัทธามิสัพพโสตเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตชนะ รักขันมัทธามิสัพพโสตเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันตยังพลังหันตานันตเตชนะรักขันมัทธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวดสวรรคาลัยพรในทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้า มีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้โมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งบริจัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ